สบายดีพี่น้องสบายดีไม่อาดผ้ามาเก็บมอหน่อยยานางพี่น้องมอหน่อยยานางเอาไปคั่นกินพี่น้องเป็นยาเย็นอันหนึ่งนะพี่น้องนี่คือมันพี่น้องนี่คือคือหมอหน่อยยานางอันอันต้นนี้ฮันดอกมันพี่น้องดอกหมอหน่อยยานางตัวนี้นี่ดอกมัน ดอกมอหนอยยานางี่นดอกเคยเห็นบอกดอกมันพี่น้องดดอกมันดอกมอหนอยยานางมันเป็นหมากพี่น้องหลังจากมันหมากเกลแล้วมันกระตุกลงดินมันก็เป็นงอกพี่น้องมอหน่อยยานางดอกมันเป็นลักษณะแบบนี้ดิหมากมันอันนั้นเขียวอะพี่น้องหมากมัน หลังจากมันเก่แล้วมันกระตกลงดินมันก็เป็นงอกงอกนอกเบี้ยมันเป็นนอกเบี้ยมันอันนี้ค่ะมันเป็นเครือเนาะเครือเครือมันลามขึ้นไปเครือมันลามลามขึ้นมาเลยมันอยู่น้ำกกไหม่กกตอกพีปน้องเอ้ยนี่ดอกมันอันนี้ดอกดอกมอหน่อยยานังอันนมันเป็นดอกมันเป็นมากะซุกลงหล่นลงดินมันก็เป็นงอกพี่น้อะ ดอกมันลายพี่น้องดอกดอกมอหน่อยยานางลายพี่น้องบึงน้ำกันใครเคยเห็นใครบอกเคยเห็นบึงพี่น้องบึงดอกมอหน่อยยานางเป็นหมากเขียวเลยพี่น้องมันซุกมันจะแดงเนาะมันกระหล่นลงดินเหนือเป็นงอกมันลามคือมานํำตนไม้มอหน่อยยานางเขาไปขันกินใบเป็นลักษณะแบบนี้ ม่มันเป็นขนเป็นขนใบม,มันมันจะเป็นขนสีเขียวใบสีเขียวเป็นขนน,น้อยเต็มใบเลยพี่น้องหนาใบลังใบมันจะเป็นแบบนี้เนอลังใบพี่น้ะซาเนาะซาเป็นขนน,น้อยมาหน่อยจานาเขาไปขันกินเป็นยาดีเย็นท้องเย็นใสพี่น้องเลย ไม่อาจ,จะเอาไปขันกินเป็นเครือไม่เป็นลักษณะนี้เครืออยู่น้ำต้นไม้พี่น้องเก็บได้หลายเตัวจ,จะไปขันกินไปปั่นกินก็นได้เนาะปั่นกินก,กนับเจานางโบกกับมันใส่กับอันพักถูกสนิทนำมาปั่นกินก็นได้พีน่น้องกิน ตื sao, mit, nó, ่นมายาีม yeah, ือเศร้ามาปั่นกินเนาะพักรวมมิดที่เนาะเลือใส่กับหมากมใหม่รวมมิดมาปั่นกินแม่อาจสกุลเอางองมันไปปลูกเอะมโนยานางเนี่แม่อาจสกุลเอาไปปลูกเด้อแม่ทำมาบึงมโนยานางน้ำกันดอกมโนยานางพี่น้องเป็นแบบนี้เดเป็นแบบนี้เคยเห็นบ่ใคยบ่เคยเห็นบึงน้ำแม่เด้อนี่ ดอกมะหน่อยอยานางพี่น้องมันแก่แล้วมันจะหล่นลงดินเนาะเป็นงอกคิดลองพอท่านแก่มันจะเป็นสีเขียวเป็นเครือเนาะเครือมะหน่อยอยานางพี่น้องเอ้ยเป็นยาเย็นวิเศษอันหนึ่งี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อที่เขาชมคลิปดนะขอบใจหลายๆโชคดีล้ำรวยสบายดี